Toyota Altis ปี 2003 ครับ รถบ้านแท้1,000,000%ครับ สีสันรอบตัวสวย 90% บวกๆเลยนะครับ เงาๆฉ่ำๆเลย แม็กเดิมโรงงานนะครับ ประมาณนี้เลย ภาษี 67 นะครับ เล่มพร้อมเอกสารครบ ภายในเบาะผ้ากำมะหยี่นะครับ สวยสะอาด เกียร์ออโต้ แอร์เย็น ประมาณนี้เลยครับ แผงวัดตรงประตูใช้ได้ กระจกไฟฟ้าขึ้นลง 3 บานนะครับ ปรับมองข้างไฟฟ้าใช้ได้แค่ครั้งนี้ครั้งเดียวนะครับ ข้างขวาไม่ทำงาน รถทรงดีครับ ขับขี่ดีครับ เล่มพร้อมเอกสารครบภาษี 67 ขายกันถูกๆไปเลยครับ ย้ำนะครับว่ารถบ้านแท้1,000,000%นะครับ ประมาณนี้เลยครับ รอบตัว สวยๆเงาๆไปเลย เดี๋ยวตาเครื่องชมครับ กุญแจเปิดยาก ติดแล้วครับ นิ่มๆเงียบๆ เสียงเครื่องประมาณนี้เลยครับ นุ่มๆ รถอยู่นนทบุรีไทรน้อยนะครับหมู่บ้านสวิตโฮมพาร์คตามจังหวัดจองขับส่งให้ได้นะครับ ค่าส่งคิดตามระยะทางครับ ลองดูลองชมดูครับ